ไหนสาวนั่งรถพี่ไม่มีใครกล้ามานั่งรถกูสักคนไม่รู้เขาจะกลัวอะไร หาทางเข้าข้างทางได้ไม่ติดครับหาทางข้างทางใช่ไหมได้เลย เดี๋ยวเจอแล้วสะกิดเลยนะขับผ่านใช่ป่ะชนรถปุ๊บปั๊บ รถพังเหรอครับผมไปส่งไหม แต่ก่อนไปส่งหน่อยช่วยช่วยช่วยขายยากับผมทีได้ไหม
อุ้ย
ตัดเล็บแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา ถ้าตัดเล็บเสร็จกลับมาคนนี้อยู่ เดี๋ยวเจอกันตัดเล็บแป๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่างนี้คือเขาเลือกคนนี่ว่า ไปขออนุญาตแน่เลยอย่าดูถูกไปตัดเล็บครับ เขามือหรือเปล่าวะคุณผู้หญิงครับ
ครับว่าไงครับ
อยากลองขายมอร์ฟีนไหมครับ
ขายมอร์ฟีนเหรอ
ตื่นเต้นนะคือนั่งไปกับผมตื่นเต้นนะ
ให้คุณจะพาไปให้ไปช่วยขายเหรอหรือยังไง
ถูกต้องชอบความตื่นเต้นไหมอะชอบความตื่นเต้นไหม
ได้ได้นะไม่ได้ทำอะไร
ชอบความตื่นเต้นไหม มานี่เดี๋ยวผมพาไปตื่นเต้น
ค่ะ โอ้
<laughs> เลขเลขกระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋าเหรอคะ ห้าศูนย์สี่ครับ
ถ้าเขาถามบอกมีแฟนหรือยังก็อ๋อไม่มีครับไม่มีแฟน ลามิลิน ผมชื่อดำ ชื่ออาจจะอยากดูแบบว่าไม่ค่อยแบบน่ารู้จักนะ เป็นไงบ้างได้
ทำไมอะทำไมต้องบอกไม่น่ารู้จักอะ
เอาก็ชื่อมันแบบชื่อมันไม่ค่อยเท่เหมือนวัยรุ่นทั่วไปไง
แถวบ้านแถวบ้านนี่ก็มีนะดำแต่ว่าเป็นลุงอะเราเรียกลุงได้ไหมอะลุงดำอะ
ไม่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 ใช่แบบนั้นสิคือ คือหน้ายังไม่แก่เลยนะ
เอาเหรอไม่แก่ก็เป็นลุงได้นะ
ใช่ ไม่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  คือเป็นอย่างอื่นก็ได้แต่ไม่เป็นลุงได้ไหม อะไรวะ
เนี่ย เอาแล้วคุณอายุเท่าไหร่
ผมหมอยี่สิบเจ็ดครับ
โอ้สมควรเรียกลุงแล้ว
แล้วคุณอายุเท่าไหร่
ผมหมอยี่สิบเจ็ด
สมควรเรียกลุงแล้ว
ยี่สิบเจ็ดยังไม่ขึ้นเลขสามเลยนะ
ไอ้ก็แบบนับถือไงนับถือ
ไม่ก็นับถือกันเป็นเป็นความสัมพันธ์แบบอื่นดีกว่าเออเป็นคนรู้จักก็ได้คือแบบยังไม่ต้องสนิทสนมขนาดนั้นก็ได้ จริงๆคือผมผมอ่ะ
อ่ะ ไม่ก็คือให้แค่เกียรติไงเป็นเอ่อไม่ได้แบบสนิทสนมอย่างนั้นแบบ
แม่งเรียกกูลุง
เป็นแบบผู้ใหญ่ที่นับนับน่านับถืออะไรอย่างเงี้ย แต่ยังไงอะ
อ่าคลิกขวาคลิกขวาที่มอร์ฟีนครับ แล้วมันจะมีเมนูคำว่าขาย
โอ้เสียงตำรวจมาแล้ว
ไม่ต้องกลัว ตำรวจจับไม่ได้หรอก อ่าแล้วก็ enter มันทีทีนี้มันต้องเล่นมินิเกมนะต้องกด
แล้วทำไม
space bar ด้วย
แล้วกระเป๋าต้องปิดไหมคะ
กระเป๋าปิดครับต้องปิดครับ เรียกกูลุงอ่ะอย่างนี้คือ reject ครับมันจะขึ้น reject เห็นไหมมันจะล็อกขาแป๊บหนึ่ง
ก็คือขายไม่ได้อ๋อค่ะ
ใช่ถ้าขายได้เนี่ยมันจะขึ้นรถได้เลยแล้วก็เงินจะเข้าตัวเลย
ของซวยเลยตัวแรก
Two hours later.
Surprise, motherfucker.
คือคือตอนเราไปจกเนี่ยมันอันนี้เขาเรียกว่าแคปซูล
เร็วกดไม่ได้
มันจะ cooldown ประมาณสิบ
ไม่เคยมา
ไอ้เหี้ยเร็วๆ
นาที รอรอก่อนรอก่อนรอก่อนครับรอก่อนแถวนี้มาเฟียมันเยอะครับในเมืองต้องแบบอย่าอย่าไปทับที่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงจากรถครับอย่าเพิ่งลงจากรถ
ไม่ได้ว่ะ
ดีเลยหรือว่าอะไรพี่
มาเฟียมันเยอะครับที่นี่มาเฟียมันเยอะ
อุ้มตัวเองดีกว่าพี่อุ้มตัวเองดีกว่า
ใช่ครับ
ได้ละ
มันต้องแบบ
ไม่ต้องยุ่ง
ทำ
ชิมนะโง่
ระวังระวังนิดนึงมันต้องระวังระวังนิดนึงไปสะกิดใครเข้าเดี๋ยวมันเป็นเรื่องเป็นราว
ด่าตัวเองเลยกูด่า
ชิมก็เปลี่ยนหน้าไปหน้าสามเอ้ยไปหน้าหนึ่งดิ
ฮัลโหลว่าไงบู
ไอ้เช่นนี่มันกวนตีน
บูจะเอาอะไร อ๋อเดี๋ยวก่อนเอ้า airdrop บอสสิพวกบอส
กูก็ไม่ชอบหน้ามึงเหมือนกันนะ เฮ้ยบ้าใครอ่ะ หรอครับ หรอคุณผู้ชาย ว่าใครครับเนี่ย
เมอ เมอเมอเมอ
คุณผู้ชายครับ
เมอกูเมออยู่
ผู้ชาย โอ้ ดัม OVER คุณว่าใครครับเนี่ย
นิ่งเลยอ่ะ
แล้วคุณดำ OVER เหรอ เหรอคุณดำ
เออคุณผู้หญิงชื่ออะไรครับ
ใครเรียกกูวะเอ้
ชื่ออะไร
ทำอะไรคุณดำ
ยเฮียมึงเอากล่องมาเลย
OVER คุณทำอะไรอ่ะ คุณทำอะไร
เอากล่องมา
คุณว่าใครอ่ะ
เอากล่องมา
ไม่มี
เอากล่องมาไอจอน
ไม่มีผมไม่มีพี่
แล้วใครยิงเมื่อกี้
ไม่รู้
ใครยิง
ว่าแต่พี่ว่าใครอ่ะ
เร็วๆใครยิงไม่กูถามว่าใครยิงมึงอย่านอกเรื่องใครยิง
พี่ว่าใคร ไม่รู้
ใครยิง
ไม่รู้
ได้ไอ้ตัดเดี๋ยวเช็คกันทีหลังเดี๋ยวเช็คพี่ทีหลังเดี๋ยวกูยิงคืนเดี๋ยวก่อน ลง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 มาครับลงมาลงมาลงมา
เฮ้ย อะไรเฮ้ย พี่ว่าใครอ่ะว่าแต่พี่ว่าใครพี่ว่าใครพี่ว่าใครดีวะ
แล้วพี่มากับใครก่อน พี่มากับใคร
ไม่ต้องเสือกไม่ต้องเสือก
พี่ว่าใคร โอเคโอเคโอเคไม่ได้ว่าอะไรก็ว่ากันหญิงก็แค่นั้นเอง
นี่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 มานี่มานี่ อ่ะเห็นไหมมัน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 จะขึ้นมันจะขึ้นพี่แคปซูลเห็นไหมโอ๊ยไม่รอเลย
มากับหญิงไม่ทำหรอกนะ
มันไหม
เอ๊จบแคมป์พร้อมกันเนี่ย
มากับหญิงอะจบแคปให้ชื่นใจนะพี่
อุ้ย สวีทวีทวีทเลยอีก ชอบพี่ว่ะพี่ว่าไอดอล
ไม่ต้องเสือก เราตกลงกันแล้วคือเราจะไม่เรียกลุงนะโอเคไหม
โอเคแล้วจะให้เรียกว่าอะไร
ก็เรียกชื่อเฉยๆคือเราก็เรียกชื่อกันเฉยๆ
งั้นหนูงั้นหนูเรียกพี่นะเพราะว่าพี่ยี่สิบเจ็ดหนูเพิ่งยี่สิบเอง
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบอู้ห่างกันเจ็ดปีเลยอ่ะ
ก็เรียกพี่เนาะ
เรียกพี่เหรอก็ได้ก็ได้ก็เรียกพี่ก็ได้
เอ้ยมันจะสนิทไปเปล่า
อ๋อคือยังไม่อยากสนิทอยาก
งั้นงั้นเรียกคุณดีกว่า
ไม่ต้องถามว่าอยากสนิทแบบไหนอยากสนิทแบบไหน
ไม่ก็ ก็พอพอหนูถามว่าลุงได้ไหม บอกมันมันสนิทไป
ไม่คือ ลุงมันก็แก่ไปหรือเปล่าลุงอ่ะ
ไม่แก่หรอกลุงอ่ะ น่ารักออก
แก่ใครเขาเรียกไม่น่ารักไม่มีไม่ไม่ไม่เอาลุงคือปกติลุงเนี่ยจะให้แบบพวกหลานๆเรียกลูกของเพื่อนอ่ะเรียกเออเรียกลุงอะไรเงี้ย
เนี่ยคุณลุง หนูต้องไปขอเป็นลูกใครสักคนใช่ไหม
เป็นลูกใครสักคน
ที่เป็นเพื่อนของพี่
ทำไมเขามองกูโบจังวะ เป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
อ่า อันอันอันนี้ เป็นคนที่ไหน
ไม่หมายถึงแบบปกติอยู่อยู่แลนด์ไหนอยู่แลนด์ไหนเกิดที่แลนด์ไหนอ่
อ๋อ
<laughs> จริงๆเนี่ยคืออายุเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะนะอายุอายุผมก็ไม่ได้เยอะนะเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดใช่ปะแต่คือหน้าผมยังหน้าผมก็ยังเด็กอยู่นะแต่เมื่อกี้ยังเรียกลุงอยู่เลย
ก็ไม่ได้ว่าว่าเยอะแกแค่แบบ มันน่ารักดีออกมันน่ารักน่ารักดีออก
น่ารักนี่หมายถึง สรรพนามเหรอ
ลุงดำใช่เขาเรียกเขาเรียกว่าลุงดำแล้วมันน่ารักออก
เฮียไม่เอาเฮียเลย คือผมจะบอกก่อนนะผมไม่มีแฟนนะ
ค่ะ
ไม่มีแฟนไม่ไม่คือตัดเรื่องนั้นทิ้งไป แต่ผมมีเมียแล้ว
อ๋อค่ะ
มีลูกด้วย
โอเคค่ะ
ทีนี้คือ เวลาคนเราอ่ะ มันชีวิตมันอยู่ในกรอบอ่ะมันมันค่อนข้างจืดชืดอ่ะเข้าใจปะเข้าใจอารมณ์ปะ
เอ้ารีเจ็ค
เข้าใจอารมณ์แบบค่อนข้างจืดชืดปะ
ใจเข้าใจค่ะ
เออคือแบบอยากอยากลองหาความตื่นเต้นให้ตัวเองดูว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย
แต่ว่าเมียจะตีหัวเมื่อไหร่
<laughs> ไม่ผมผมไม่ได้เป็นคนกลัวเมียแบบนั้นครับไม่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 ได้กลัวเมีย
อ๋อโอเคครับ
เออทำไมเขาดูแบบเขามองเราบอกที่ตอนนั้นรอบหน้ากูต้องโกหกอายุแล้วว่ะไอสัตว์
ใครโทรมาเนาะกดรับโทรศัพท์ได้ไหมคะตอนตอนขายอะ
อ่าได้ได้ครับได้ได้ เออใครมันโทรมานักหนาวะเนี่ยใช่ปะ reject
ขายยาอยู่ฮัลโหล
reject อีกปะเนี่ย ฮัลโหลเฮ้ย
มันหน่วงอะฮัลโหลว่าไงบู
ขึ้นลองขึ้นรถใหม่สิ ฮัลโหล
แต่หนูขึ้นรถมาแล้วเนี่ย ฮัลโหล
อย่างนี้เขาเรียกว่าเซิร์ฟแตกโอ้ย
ลงรถได้นะ
นี่นี่นี่คือตอนนี้เห็นเห็นเห็นขยับปะเห็นผมขยับไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เออนั่นแหละโอเครอเลยรอเลย
นั่งอยู่ในรถนั่ง
รอไม่ทำไมถึง <laughs> รอเข้าเมืองใหม่
<laughs>
พี่ขอเบอร์ไว้สิ เฮ้ยมึงจะรีบไปไหนแล้วใจเย็นสิ มึงก็พูดให้กูระแวง